โอ้โห วันนี้พอดีว่าเป็นคนขับในตรงนี้ วันนี้เป็นกลุ่มในเกมการขับรถอินโดนีเซีย วิธีขับรถรุ่นเทอร์โบปรับแต่งรุ่น CRV มาด้วย แล้ววันนี้เราไปอะไรสอนให้ มาดูกันนะในรูปสอง นี่ ไปดูรถสองกันนะ เราอยากขับรถอะไรดีเนี่ย วันนี้เราขับ รถไปกัน ไปเป็นฟอร์จูเนอร์ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไอ้เหี้ย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ฟอร์จูเนอร์ โอ้ ดูนะ โอ้แรงเกิน ไปกันนี้ เกินไป โอเคเราไปแต่งซิ่งกันเลย โอ้ เอาดีมีตรงนี้ด้วย นี่ตัวแข่งนี้เลย เอาดีนั่นไงมีเบนซ์ โอ้ ฟอร์จูเนอร์ 5G นี่ เดี๋ยวผมเอามันสองกัน นี่ไง นี่ตัวนี้ เอา นี่แหละ เอาอันนี้หรือเอานี้ น่าจะอันนี้ก็จะชี้กว่า อันนี้แล้วกัน โอ้ เกีย โนเกีย แบบอันนี้ว้าวว้าว ว้าวว้าว คืออะไรวะ อือฮึ ไลฟ์ โอ้โหมีลายเสือที่ดาบก็มี น้องมีลายเสือที่ดาบด้วยนะ นี่สีคาร์บอนโอ้โห แต่งหมดเลย นี่แหละที่เท่อะ ยาวไป นี้ที่มันน่าจะเท่กว่า จริงเหรอวะ ไม่ใช่ นี่เหรอ 1.85เฮ้ยมันสี และ อือฮึตัดคลิปไปเลยเนี่ยนี่เราดูเราแต่งเพิ่มนะ วอย ตายอะ โอเค วันนี้เราต้องปรับล้อด้วยว่ะ ไม่นะ ไม่ใช่ เหรอวะ เกิด อันนี้ 1.266แม็กเดีย มันยังไม่ที่พอดูด้าน เงาเอาแบบแนวน้ำเลยนี่ เอาไว้ สีแดง โอ้ แม่ง มันติดฝายังไม่ตรง เป็นป่ายังไม่ตรงเลยเหี้ย โอเคตรงแล้ว โอเค ไทยมันเยอะ สไตล์ไทยไทย อันนี้เปลี่ยนแล้ว โอ้ เดี๋ยวดูมั่วสุมด้วย เนี่ย โอเค นี่เลย เลยเป็นที่นี่แหละ ครบแม็ก นั่นแหละ เรียบร้อยเยี่ยม สีมันเดิม พี่คนเดียวกูด้วยกันนี้ โอ้ย เฮีย โอ้แรงโอ้ตัน มันดีด้วยวะ มันเป็นลูกโตได้ด้วยวะ เดี๋ยว กูลงโตได้ด้วยวะ นี่ นี่ โอเคตอนนี้ใส่ โฟไบโฟกูไอ้นี่ขับสี่ไอ้นี่กูขับสอง เดี๋ยว ไอ้นี่ขับสี่โอ้ย กูขับสอง โอ้โห กูขับสองอยู่รถกูขับสองเลยวะ นี่ ล้อจะเอียงว่ะล้อเอียงข้างขวาว่ะ โอเควันนี้ แรงมาก วันนี้เท่มากวันนี้ไม่ได้อัปเดต วันนี้อัปเดตวันนี้จะอัปเดตอะไรไม่รู้จะอัปเดต Innova Civic SUV อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะอัปเดตตั้งแต่เมื่อกี้แล้วจะอัปเดตอะไรใหม่ โอเควันนี้ นี่แต่งซิ่งได้ควันดำ แล้วมีหนึ่งคันที่เท่นะโอ้ ไอ้มึงไม่จบอีก ดี ว่าแล้ว ว่าไปแล้ว เอาแต่งหมดเลย นะ โอเค
โอ้
เอง แอคเสีย วันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ เอาโว้ย